นั่งหลับๆตื่นๆอย่างนี้ก็ยังดีกว่าหลับ ยันแจ้งเนาะ ต่อไปมันจะค่อยตื่นขึ้นมามากขึ้นมากขึ้นเอง โดยอัตโนมัตินะ ค่อยๆรู้สึกตัวเร็วขึ้นเร็วขึ้นเร็วขึ้นจิตก็จะตื่นได้ง่ายขึ้น บางทีก็ฝืนมันแทบตายนั่นแหละนะ อย่าว่าแต่พวกเราที่ เคยนอนดึกตื่นสายกันเนี่ยนะ พระเองก็เป็น เคยตื่นตีสามกว่าๆทุกวันบางวันเนี่ยมันไม่ได้อยากตื่นเลย นะแต่ไม่ตามใจมันแค่นั้นเนี่ย ปลุกมันขึ้นมาเราตามใจ ตัวเองมาหลายชาติแล้วนะ ตราบใดยังมีตัวเองอยู่มันก็แสดงว่ามันตามใจอุปาทานอยู่นั่นตามใจกิเลส ไม่ตามมันแค่นั้นเอง ส่วนมากแล้วไอ้ที่ไม่ตามใจตัวเองก็เพราะมันมีเหตุการณ์อื่นบังคับ ถ้าไม่ลุกไม่ได้ เจ้านายจะว่าจะไปสายเดี๋ยวลูกมันจะไม่มีอะไรกินอะไรเงี้ย นะ เหตุการณ์อื่นบังคับหรือแม้กระทั่ง มันมีอัตตาไปซ้อนอัตตาอยู่ว่าเราไม่ทำอย่างนี้ไม่ได้เดี๋ยวคนโน้นคนนี้เขาจะว่าเรา เขาจะว่าเราเนี่ยแปลว่ามันมีตัวกูขึ้นมา เป็นอัตตาที่มันซ้อนอัตตาอยู่ แต่ถ้าเกิดว่า เราทำเพราะว่าทำให้มันถูกต้องตามหน้าที่ หน้าที่ของใครหน้าที่ของชาวพุทธเนี่ย ชาวพุทธคือใครคือผู้ที่รู้ตื่นเบิกบาน นะไม่มีหน้าที่อย่างอื่นไม่เกี่ยวกับอัตตาตัวตนไม่เกี่ยวกับกิเลสของใครทั้งนั้นนะ มันจะไม่วุ่นวาย ถึงเวลามันก็ลุกขึ้นมาเรานะในฐานะที่เป็นชาวพุทธชาวพุทธคือคนที่ ต้องศึกษาเรียนรู้และฝึกฝนตนเองเนี่ย นะ ก็ทำหน้าที่ของตัวเองไปให้มันถูกต้อง หน้าที่ของชาวพุทธให้มันถูกต้องแค่นั้นเอง มันพอทำบ่อยๆบ่อยเข้ามันก็มีอุปนิสัย ฝ่ายดีเกิดขึ้นในจิต ของเรานะ อุปนิสัยแบบไหนอุปนิสัยที่จะไม่ คล้อยตามอำนาจไฟต่ำทั้งหลาย ก็ดึงตัวเองให้มันสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้น นะถอดถอนตัวเองออกมาจากปลักตม นะ ตมแห่งโอคะ สงสารทั้งหลายเนี่ยนะที่เราเคยหมุนวนวิ่งตามกระแสนี้มาไม่รู้กี่ภพกี่ชาติ กี่กัปกี่กัลป์แล้วนะ ยังไม่ต้องอะไรเรางานในวัดในส่วนมากไปดู โดยเฉพาะงานเผยแผ่เนี่ยเราทำมันเพื่ออะไร มันไม่ใช่เพื่อตัวเองทั้งนั้นเลยมันเพื่อคนอื่นคนอื่นคนอื่นทั้งนั้น นะ ในการทำงานเพื่อคนอื่นได้นี่มันแปลว่าอะไร นะมันแปลว่าเรากำลังถ่ายถอนตัวเองขึ้นมาจากอำนาจของความเห็นแก่ตัวทั้งหลาย มันไม่มีใครอยากมาเหนื่อยหรอกถ้าจะว่าไปแล้วนะไม่ต้องอะไรมากแค่กวาดใบไม้เนี่ยก็เพื่อผู้อื่นแล้ว เพื่อสังคมส่วนรวมแล้ว ไม่ใช่เพื่อตัวเองแล้ว นั้นพอเราทำ จนเป็นนิสัยบ่อยๆบ่อยๆมันจะรู้สึกได้เองว่าพอทำอะไรเพื่อตัวเองขึ้นมา มันจะรู้สึก ไม่สบายใจแต่พอทำอะไรเพื่อคนอื่นขึ้นมาเนี่ยมันจะรู้สึกปลอดโปร่งโล่งเบา มันอยากจะทำเป็นอย่างนั้น นอนอยู่เฉยๆมันสบายกว่านะ กินกินนอนนอนเล่นเล่นเฮฮาสนุกสนานในวันเนี่ยอย่างเงี้ยเพื่อตัวเองเนี่ย มันสบายกว่าแต่ถ้าเพื่อคนอื่นปุ๊บมันต้องไปเกี่ยวข้องกับคนเกี่ยวข้องกับ สิ่งแวดล้อมรอบตัวเนี่ยมันไม่สบายนะทำดีจะตายมันก็ว่าเราไม่ดี เหนื่อยแทบตายมันก็ติฉินนินทาเรา นะ ถ้าไปมีความรู้สึกงั้นแสดงว่ามันไปทำมันก็ยังทำเพื่อตัวกูอยู่นั่นแหละ แต่อุตส่าห์ทำดีแล้วมันน่าจะสรรเสริญยกย่องนะ มันก็ยังเพื่อตัวกูอยู่นั่นเองใช่ไหมแต่ถ้าเกิดว่า ใครจะว่าไงก็ไม่เป็นไรเราทำถูกต้องแล้ว นะทำเต็มที่แล้ว นะสมเหตุสมผลแล้วนะบางคนก็จะมองว่าดีบางคนมองว่าไม่ดีช่างเขามันเรื่องของเขาไอ้อย่างนี้มันกำลังถ่ายถอนตัวเองออกมาจาก ความรู้สึกว่ามันมีตัวกูของกูหรือความเห็นแก่ตัวนั้นแท้ นะถ้าเราวางใจอย่างนี้ได้มันก็ไม่วุ่นวาย ไอ้ที่เราทุกข์ร้อนกระวนกระวายเนี่ยก็เพื่อตัวกูตัวกูทั้งนั้นนะอย่างคนยุคนี้นะ ค่ากินค่าอยู่ค่าอินเทอร์เน็ต นะ ส่งรถส่งบ้านอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยอีรุงตุงนาง มันทำมันก็ทุกข์อยู่นะทุกข์ก็ทำอย่างเงี้ยซ้ำๆซากๆนะแล้วลูกจะ ต้องมีโน่นมีนี่อะไรเงี้ยนะ ไม่จะทำเพื่อลูกมันก็ทำเพื่อตัวเองนั่นแหละจริงไหมล่ะ นะ ทำเพื่อครอบครัวของตัวเอง นะ มันก็ทุกข์มันอยู่อย่างนั้นนะไม่รู้ว่าตัวเองทุกข์ด้วยซ้ำไป นะก็จะรู้ตัวอีกทีนะลูกเริ่มโตแล้ว มีงานมีการทำแล้วค่อย ก็ยังไม่เลิกห่วงอยู่นะ ก็ยังเพื่อตัวเองเพื่อลูกของเราเพื่อครอบครัวของเราอยู่อย่างนั้น นะเพราะฉะนั้นใน วัฒนธรรมของอินเดียเขาโบราณเนี่ยก็จะมีอยู่ว่า พอถึงช่วงหนึ่งแล้วเนี่ยอายุมากขึ้นเนี่ยออกบวชเป็นสัญญาสี นะ ออกบวช ไปอยู่ตามโคนไม้ไปอยู่ตามป่ารกชัฏอะไรก็แล้วแต่ ไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะฝึกตัวเองให้มันสละออกจากพวกนี้ละ นะมันผูกพันกับเรามาเราผูกพันกับมันมาทั้งชาติแล้ว นะไม่งั้นจะไม่มีโอกาสได้ลืมตาอ้าปากอย่างไอ้สังสารวัฏนี่เลยบอกให้ นะจมงมโขงกันอยู่อย่างนั้นนะ ของกูของกู นะอ่านข่าวหนึ่งนะ คุณยายคนหนึ่งอายุ90 กว่านอนร้องไห้นั่งก็ร้องไห้ นะสามีที่อยู่ด้วยกันมานานตายจากไปแล้ว ด้วยข้ออ้างว่าด้วยคำพูดที่ว่า นะคือยายนี่อายุมากแล้วนี่ตาบอดแล้วมองอะไรก็ไม่เห็น สามีฉันตายไปแล้วใครจะพาฉันไปอาบน้ำ คือถ้าฟังในมุมมองของโลกก็ยังมองว่าโอ้นี่เป็นความรักแท้ยั่งยืน แต่มองได้ความเป็นมองในสายตาของทางไว้มองว่าโอ้ในขนาดเขาตายแล้วมึงยังเห็นแก่ตัวอีกเนี่ย <laughs> นะจะพอมีใครพาฉันไปอาบน้ำก็ยังมองเห็น ว่ามันเพื่อตัวเองมันก็ยังเพื่อตัวเองอยู่อย่างนั้น นะมันก็ไม่ต่างอะไรกับความรักอย่างอื่นนะที่เรารักกันรักกันอย่างนี้รักเพื่ออะไรก็เพื่อที่จะ เพื่อให้ตัวเองมีความสุขทั้งนั้น นะถ้าขาดเขาแล้วเราจะไม่มีความสุขนะ เรื่อง นะไม่แน่เขาอาจจะไปมีความสุขมากกว่าเราใช่ไหมล่ะ นะแต่กลัวว่าเราเองนั่นแหละจะไม่มีความสุขนะมันกลายเป็นอย่างนั้นขึ้นมานะมันเรื่องของอะไรมันก็เรื่องของความเห็นแก่ตัวหรือเรื่องของ อัตตาตัวตนทั้งนั้นเลย เพราะถ้าเรามองย้อนกลับมาที่จิตตัวเองอย่างเงี้ยแล้วพยายามถ่ายถอนตัวเองออกมาจากอำนาจของ ลมปลักของ ความยึดมั่นถือมั่นทั้งหลายได้เนี่ยมันจะค่อยเป็นอิสระมากขึ้น นะทุกครั้งที่ทำอะไรลงไปมีปฏิกิริยาอะไรเกิดขึ้นมีกิริยาอะไรเกิดขึ้นก็ตามมันไม่ใช่เพื่ออะไร นะมันเพื่อความถูกต้องแค่นั้นเอง นะเพื่อความถูกต้อง ถูกต้องทางจิตวิญญาณนี่แหละนะทำแล้วรู้สึกปลอดโปร่งโล่งเบาฉลาดมากขึ้น ไม่เกาะเกี่ยวยึดถือกับอะไรต่อมีอะไรมากขึ้น นะถ้ามันเป็นอย่างนี้ได้มาแล้วมันไม่วุ่นวายมันทำได้เต็มที่ มันไม่ไปทุกข์ลุกร้อนกับคำพูดของใคร นะกับสังคมรอบข้างกับสิ่งแวดล้อมที่ ดีมั่งไม่ดีมั่งที่กระทบเข้ามาเนี่ย มันไม่วุ่นวาย นะ มันฝึกตัวเองให้บ่อยๆบ่อยๆ มันจะเป็นอิสระมากขึ้นมันเป็นสัญญาสีอยู่ในตัวเดี๋ยวนี้แหละ นะ แสวงหาทางที่จะหลุดพ้นในความยึดถือทั้งหลายเนี่ย นะมันทำไงล่ะก็มีสติสัมปชัญญะเข้าไปนะรู้สึกตัวเข้าไปรู้สึกตัวบ่อยๆนะจนกระทั่งรู้สึกว่ามันไม่มีตัวนั่นนะใช้ได้ นะรู้สึกว่ามันยังมีตัวอยู่เนี่ยยังใช้ไม่ได้นะแต่ก็ต้องอาศัยการฝึกอย่างเงี้ย ให้มันต่อเนื่องไปเนืองๆไปจนกระทั่งวันหนึ่งมันเห็นว่าอ๋อมันไม่ได้มีตัวตนที่แท้ขึ้นมาเมื่อไหร่เข้าใจ ว่าเอกทานการกระทำเพื่อส่วนรวมจริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง นะ ทำเพื่อโลกนี่มันเป็นยังไง มันจะเข้าใจว่าทำไมพระอริยะทั้งหลาย นะท่านมีชีวิตอยู่เพื่อโลกไม่ใช่เพื่อตัวเองเนี่ยมันเป็นยังไง นะ เราก็จะเข้าใจเงี้ยมากขึ้น นะ มันคนเดี๋ยวนี้ สังเกตดูนะคนที่มันด่าพระกันตูมๆอยู่นั่น นะพระจะทำดีทำชั่วก็ด่าไว้ก่อนหรือคนเขาจะทำดีทำชั่วก็ด่าไว้ก่อนอย่างเงี้ย นะ มันไม่มีทางเข้าใจหรอกเพราะอะไรเพราะเอาความรู้สึกว่ามีอัตตาตัวตนของตัวเองนั่นแหละเข้าไปเทียบเคียง เข้าไปเปรียบเทียบ ทำไปทำไมไอ้โน่นทำไปทำไมไอ้นี่ นะมีประโยชน์ สร้างไปทำไมเจดีย์สร้างไปทำไมวิหารโบสถ์ใหญ่โตอะไรเงี้ยนะ จริงๆเราเองก็ไม่ได้รู้เข้าใจเลยท่านทำไปเพื่ออะไร คิดว่าทำไปเพื่อ อวดอัตตาตัวตนของตัวเองกูเก่งกูแน่ กูมีคนเคารพศรัทธาเลื่อมใสเยอะอะไรเงี้ย นะแต่ไม่มีทางเข้าใจจริงๆว่าท่านทำไปทำไม นะก็เหมือนกันเหมือนถ้าเราฝึกตัวเองให้มันเข้าใจขึ้นมาแล้วมันก็จะเข้าใจขึ้นมาเองว่า นะกำลังทำเพื่ออะไร แค่นั้นเองประโยชน์ตนมียังประโยชน์ท่านมียังเพราะฉะนั้นไอ้ประโยชน์ตนมันไม่ได้แปลว่าต้องรวย นะมีโน่นมีนี่อย่างที่คนอื่นเขามี นะพอบางทีไอ้รวยๆก็ไม่ได้แปลว่าจะมีความสุขอะไรตรงไหนหรอก นะ มันถ้าพอมัน มีสติสัมปชัญญะอยู่บ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็จะเห็นเองว่าไอ้ที่มันมีอยู่นี่ฝึกอยู่นี่ก็เพื่อตัวเองทั้งนั้นเลยเนี่ยประโยชน์ตนมันได้ละ ประโยชน์ท่านได้ไหมในขณะที่มันได้ประโยชน์ตนมันก็ได้ประโยชน์ท่านประโยชน์คนอื่นด้วยนั่นแหละ นะก็คือไม่ไปเบียดเบียนตนเองไม่ไปเบียดเบียนคนอื่น นะประโยชน์สูงสุดมันได้ไหมมันก็ได้อยู่เดี๋ยวนี้เองก็คือการไถ่ถอนตัวเองออกมาจากความเห็นแก่ตัว นะทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องหรือภาษาพระเรียกว่าสัมมาสัมมา นะ อะไรที่เป็นสัมมาล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งประเสริฐทั้งนั้นนะสัมมาสัมพุทธะอย่างเงี้ย นะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะอะไรเงี้ย นะ เพราะฉะนั้นถ้า มันฝึกนี้บ่อยๆมันก็กลายเป็นความถูกต้องขึ้นมาเนี่ยเป็นสัมมาขึ้นมาทันที นะ เพราะฉะนั้น ถ้าเรา ยังทุกข์วุ่นวายกับไอ้สิ่งที่มันเป็นอยู่ ในชีวิตของเรานี่แสดงว่ามันยังไม่ถูกต้องแค่นั้นเอง นะ ความถูกต้องอยู่ที่ไหนเริ่มจากใจของเรานี่แหละ นะเริ่มจากใจของเราให้ได้ ใจเราจะเป็นยังไงใจเราก็เป็นใจที่มีสติสัมปชัญญะขึ้นมาเนี่ย ดูตัวเองบ่อยๆรู้สึกตัวอยู่บ่อยๆยืนเดินนั่งนอนรู้สึกตัวให้มันต่อเนื่องไป ทำงานทำการอะไรรู้สึกตัวให้ต่อเนื่องไป นะ เพื่ออะไร ไม่ใช่เพื่ออะไรทั้งนั้นไม่ใช่เพื่อให้มัน สงบกว่าเดิม ไม่ใช่เพื่อไม่ให้มันไม่คิดอะไรเลยไม่ใช่ นะเพื่อให้รู้ทันมันว่ามันเป็นของมันอย่างนั้น เป็นเช่นนั้นเองแค่นั้นเอง นะเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายตามเรื่องของมัน นะบางทีชีวิตคนเนี่ยมันมีอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องตั้งเยอะที่มันเป็นธรรมชาติ ล้วนๆอยู่อย่างนั้นนะแต่เราไม่เข้าใจมันอย่างเช่น นะกรณีของ วันพระใหญ่อย่างเงี้ยนะ15 ค่ำ14 ค่ำเนี่ย นะเราจะมีความรู้สึกอย่างหนึ่งแต่สังเกตก็คือกิเลสมันแรงขึ้นมาดื้อๆอย่างเงี้ยนะราคะโทสะมันแรงขึ้นมาผิดปกติอารมณ์มัน เคลื่อนที่ เปลี่ยนแปลงรวดเร็วอะไรเงี้ย นะมันไปเกี่ยวเนื่องกับธรรมชาติน้ำขึ้นน้ำลงแรงดึงดูดของโลกด้วยทั้งหมดเลยใช่ไหม เพราะในร่างกายของเรามันมีน้ำอยู่เป็นจำนวนมากนะมันก็เข้าไปเกี่ยวเนื่อง นี่พอน้ำมันเป็นอย่างนั้นที่จริงมันไม่ใช่น้ำอย่างเดียวหรอกดินน้ำลมไฟมันไปด้วยกันหมดนั่นแหละน้ำที่อยู่ในร่างกายมันก็ประกอบด้วยธาตุทั้งสี่นี้ทั้งหมดเหมือนกัน นะมันก็ทำให้จิตป่วนไปด้วย นะ ที่พอไม่มีสติไปเข้าใจมันก็คิดว่าคนโน้นทำให้แย่คนนี้ทำให้แย่ คนโน้นทำให้ไม่ดีทำให้มันป่วนขึ้นมาที่จริงมันไม่ใช่อะไรทั้งนั้นมันเรื่องธรรมชาติล้วนๆที่มันกำลังทำงานทีนี้พอเราศึกษาเข้าไปบ่อยๆก็จะเห็นว่าอ๋อมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง มันเป็นอย่างนั้นเอง ถ้าใจมันรู้สึกได้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนั้นเองได้เมื่อไหร่ มันจะดีจะร้ายอะไรก็ไม่ยุ่งกับมันละมันจะสุขจะทุกข์อะไรก็ไม่ยุ่งกับมันละมันจะเป็นอย่างนั้นขึ้นมามันจะถูกต้องขึ้นมาทันที นะ ถูกต้องก็คือไม่ไปจัดการแก้ไขยุ่งวุ่นวายอะไรกับมันเพราะเรากำลังจัดการแก้ไขใจของตัวเองอยู่นี่แหละ ใจเจ้าของเนี่ยนะ ไปจัดการตรงนี้ นะอย่าไปจัดการอย่างอื่นมีอะไรเป็นอะไรก็อย่าไปนั่งทุกข์กับมันโดยใช่เหตุ นะถ้าทุกข์กับมันแสดงไม่เข้าใจความเป็นอย่างนั้นของมันนะมันยังไม่ถูกต้องแค่นั้นแหละ นะ สวดมนต์กัน